สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัด พระพุทธสีหิงค์ นะคะ ที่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 เชียงใหม่ จริงๆเราถึงนานแล้วล่ะค่ะ แต่เรามานั่งกวาดนู่นนี่นี่นั่นอยู่นะคะ แล้วก็รอให้แดดร่มลมตกด้วย นะคะ เพราะว่าอยากจะเดินวน รอบเอ่อพระธาตุหลวง นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่เห็นไหมคะ พระธาตุหลวงค่ะ สวยงามมากเลย สวยจริง จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าไม่นั่งเขียนคำอธิษฐานให้กับน้องเพื่อ อา อธิษฐานถึงท่านพญายมราชและท่านสุวรรณท่านสุวรรณนะคะ บังเอิญมี มีเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่ เอ่อเขาเรียกว่า มันเป็นไป มันเป็นสิ่งที่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเขาตัวเขาเองเขาก็ เหมือนเขาตายไปแล้ว แล้วก็เขาขอกลับมาเพื่อมาเจอคนที่ เขารัก ขอแค่สามวันเจ็ดวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้เขาก็คือเจอเจอกันแล้วล่ะ เพียงแค่ว่าวันนี้ค่ะ ในเมื่อสิ่งที่เขาอธิษฐานไปละ อ่า เราไม่รู้นะคะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเขา เพราะว่าเล่นกับพญายมราช กับท่านท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ วันนี้ก็เลยมาเป็นวิทยาทาน ใช้จิตของตัวเอง ไม่ได้บอกว่าตัวเองจะเป็นคนที่อวดอุตริหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ เรา มีข้อแนะนำในเรื่องของการที่ว่า เอ่อเราจะคุยกับเจรจากับท่านอย่างไร นับจากนี้ไปนะคะ เพราะว่า หนึ่งสิ่งที่ วันที่เขาขาดสติ เขาเพียงแค่รู้ว่าเขายังไม่เจอคนที่เขารัก ซึ่งเขารออยู่ แต่วันนี้เขาเจอแล้วอะค่ะ เราก็กลับมา ในส่วนของ ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะ สิ่งที่ควรทำคืออะไร เราก็ หนึ่งบทสวด ของท่านพญายมราช สองบทบูชาของพญายมราช สามบทขอพรของพญายมราช สี่บทสวดบูชา ของท่านท้าวท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ท่านสุวรรณ เจ้าการบัญชีต่างๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นคำเขียนตั้งแต่เริ่มต้นทั้งหมดเลย ก็เลยไล่เขียนประมาณสามหน้ากระดาษ ซึ่ง บอกกล่าวท่าน เดี๋ยวจุดธูปกลางแจ้งต่อหน้าพระธาตุ พระธาพระธาตุหลวงที่เนี่ยค่ะ วัด ที่วัดพระสิงห์ไม่ใช่พระพุทธสิงห์ ที่วัดพระสิงห์แห่งนี้เพราะว่าตัวเขาเองเขามีจิตที่ผูกพันอยู่ที่นี่ เพราะเขาก็ต้องมาทำที่นี่เท่านั้นถึงจะ ชีวิตเขาถึงจะเปิดนับจากนี้ไปเนี่ยนะคะอืมเราก็สามารถที่จะช่วย แนะนำในในส่วนที่เราพอที่จะช่วยได้ หลังจากนี้มันขึ้นอยู่ที่ตัวเขาว่าตัวเขาเองนะคะ จะปฏิบัติต่อไปอย่างไรนะคะถ้าเขาปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ดีที่สุด ก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็เจริญสติ แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดนะคะ ให้กับ ให้กับ ให้กับท่านพญายมราช ให้กับท่านสุวรรณท่านสุวรรณเจ้าการบัญชี พ่อแม่บุปการี นะคะ ถามว่าเจ้ากรรมนายเวรอีกส่วนหนึ่งค่ะเราจะไม่เอามาปนกันนะคะวันนี้กรณีนี้ซึ่ง เราไม่รู้นะคะว่าเขาจะ อ่า จะเอาเราไปวันไหนอีกนะคะเพราะเขาเป็นการขอออกมาแล้วก็คือแลกกลับมาว่าขอให้ทิ้งความสุขไว้ที่ตรงนั้น ก็คือที่ในภพตรงนั้นตอนที่เขาไปนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เขากลับมาเนี้ยค่ะ เขาจะไม่ได้รับความสุขเกี่ยวกับความรักเลยเพราะเขาขอมาแค่สามวันแค่เจ็ดวัน แต่เรา เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะคะที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเขาแล้วก็ให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตในเรื่องการงานธุรกิจครอบครัวที่ควรจะเป็นจริงๆก็คือพ่อแม่ลูกก็คือ ทั่วไปนะคะนี่เป็นวิทยาทานนะคะ